สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสายรุ้งกับ
ฟ้าคิง
รอป้าแป๊บนึงนะคะ
ไปไหนอะ จะไปไหนก็เล่น
ไปเล่นก่อนละ ลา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 
หนูมีดาบฟันได้
ไม่มี หนูไม่มีดาบนะ หนูใช้มือ เนสโกะใช้มือ แต่ว่าถ้า ทันจิโร่เนี่ยใช้ดาบ อย่า แกตายซะ นี่นะ อย่า รอแป๊บนึงนะคะ รอปลาเขามาก่อน แล้วก็จะมาเล่นรอนะคะ วิว ได้เวลา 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 ได้เวลาอะไรไม่รู้ ได้เวลามาจุดไฟ แวบแวบแวบ เผาหน้าตัวเองไปเลยสิคะ ใครเคยเล่นแบบนี้บ้าง เม้นมาบอกหน่อยนะ อียะตายซะเนี่ย ใครชอบตัวละครไหนบอกกันด้วยนะ ตัวอายังคุยไม่เสร็จ ไอ้ ตายเลยจ้า รอแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะมาฟาร์มรอก่อนนะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มา ฟาร์มเวลนะฮะ คุยเป็นเพื่อนหน่อย เพื่อนเป็น อยู่เงียบๆมันจะเหงาเหงาคุยเป็นเพื่อนหน่อยแล้วกัน รอพี่ชายก่อนนะ ฉัน พี่เป็นเนสโกะเดี๋ยว ป้าคิงจะเป็นทันจิโร่เป็นพี่ของ ฉันนะ อี รอพี่ก่อนพี่ยังไม่มาเลยฮะ คุยเป็นเพื่อนแล้วกันสงสัยยังไม่มีเพื่อนคุย ใครชอบเล่นเนตาโกะก็บอกด้วยล่ะ ถ้าเบื่อก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าดูเฉยๆก็ไม่เป็นไร ฟังเพล แล้วก็ดูไปด้วยได้นะ ใครจะอัดคลิปแบบนี้ก็ต้องใช้คอมนั่นแหละ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย Yes เราจะไปดูนะ เมื่อไหร่จะมา อยากดูพี่ อยากดูพี่ทันจิโร่แล้ว ใครมีกี่ตัวแล้วก็บอกด้วยนะ แต่อยากได้ตัวนี้มากเลย แล้วก็ตัวเนี้ย อะไรนะจำชื่อไม่ได้ อ๋อ มันมีอยู่เนี่ย วิซูริ แหละ อันนี้ คานาวาโอะ อยากได้ นี่คือเนสโกะ เราไปสุ่มก่อนดีกว่าว่าจะได้เลเวล7ไหม โอ้ย อะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมาสุ่มกัน อี What ว้าย ไม่อยากได้เลยเนี่ย กะ อันนี้ก็กะ อยากได้นิเนสโกะ ทันจิโร่ ซินุสึ ยาฮาบะ ลุย ลุย โอ้โห อันนี้เพิ่งได้นะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ได้เลเวล4แล้ว เมื่อไหร่จะได้เนี่ย เมื่อไหร่จะได้เนสโกะ หยุดก่อน หยุดก่อน ไปดูตัวใหม่ก่อนว่าใช้ได้ดีหรือเปล่า บู ตำนานเลยฮะ ยังเดี๋ยวไปลองเล่นก่อนดีกว่า โอ้ เสียงอย่างแรงอ่ะ โอ้ โอ้โห เสียงดังเกิน โอ้ ช่วยด้วย เสียงดังมาก โอ้ย เสียงดัง เสียงดัง เปลี่ยนตัวดีกว่า เสียงดัง เสียงดังเกิน อุ้ย ตกใจ ว้ายอีกแล้ว ทำไมเสียงมันดังอย่างนี้ ตกใจหมดนะ เบาเสียงให้หน่อย
หมุนหมุนลำโพงลง ไม่เห็นจะดังเลย ดังเกินไม่ใช่
เอามาละ ตกใจอีกแล้ว ไปเลยจ้า เพลงมันๆเลย ตุ้ม เพลงมันๆ เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะได้อะไรบ้าง ตัวนี้โคตรเท่อะ โอ้โห อย่างเท่อะ โอ้โห ฟันแรงมาก โอ้โห ฟันตั้ง400 500นี่ 450 เปลี่ยนเป็นเนสโกะเลยหรือเปล่า เอายัง พอป้ามาเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นเนสโกะ ป้ามาค่อยเปลี่ยนเป็นเนสโกะนะฮะ คือ อ้าวไม่ถึง ไม่โดน เมื่อไหร่จะเลเวล 5 ก็ไม่รู้ เดี๋ยว เป็นตัวนี้ดีกว่าแรงกว่าอีก ได้เวลาถ้าไม่ตายแคบ อ้าวเสียงหมดแล้ว อ้าว ยิบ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  อย่า มา โอ้ยคิวไก่คิวไก่อะ อะไรแหละ ไม่ค่อยดูดาบพิฆาตอสูรเท่าไหร่ รู้แต่พี่ชายกับ เซนิสึกับหมูป่าแล้วก็ เนสโกะแล้วก็ จำไม่ได้อะ ผมไม่ค่อยดูมิสริจำได้ ตีรอนะฮะตีฟาร์มเร็วไปเลย โอ้ยโดนไม่โดนอีกแล้วฮะ ไม่โดนอีกแล้วไป ดูก่อนว่ามีหมูป่าไหม ไปดูหมูป่ากันว่าหมูป่า โอ้ยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่สามารถนะไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้โห มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ โห มันไม่สามารถได้แบบนี้เลยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ แต่ skill R นี่แบบ ช้ามากเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ได้เลย น่าจะเป็นแบบ ไม้ตายแหละ ว้าวทีเดียวฮะ ทีเดียวฮะตายเลยฮะ เมื่อไหร่ skill R จะมาเนี่ยฉันจะได้ ulti แกไม่รอดแน่ skill R ยังไม่มีเลย เหมือนกลัว ไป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 ยังไม่ใช้นะ skill R จะใช้ skill อื่นก่อน ตัวแบบตัวหลังๆนี่ฉันเอาเลยนะเอาตัว R เลยนะ ไป ไปเลยตัวหลังตัวหลัง ตัวหลังไปเลยไปเลยไปตัวหลังเลย วิแต่ว่ามือเริ่มบุกนะเนี่ย ไม่เป็นไรสู้ได้หมูป่าสู้ได้ ไป อุ้ยไม่ตาย ขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรออึดมากอึดจริง ไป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  อย่า อย่า โดนตีเปียบแบบ ไม่ตายฮะ ต้องใช้ skill เท่านั้นมันถึงจะตาย เฮ้ยตัวนี้โหดสุดเหรอ เอ้าแล้วเราไปฆ่าตัวหนู โอ้ยมันยากจริงๆมันไม่ตาย โอ้ my god มันไม่ตายให้ฉัน อึดจังเลยนี่ใช้ skill เมื่อไหร่ก็ไม่ให้ตายเนี่ยหรือว่าต้องใช้ไม้ตาย ได้เวลาใช้ไม้ตายแล้วแต่ยังไม่ถึงเลยจะฆ่าตัวตาย อ่ะชิว โอ้ยไม่ตายสักที ได้เวลาใช้ ulti เอ้ยโดนดิ <laughs> แกล้งเล่นเฉยๆเพราะว่า มันอยู่ไอ้นี่แล้วมันแค่เลื่อนนิดเดียวแล้วมันก็ตายง่าย ไปสิฮะไปไปไป ตายตายตาย ไม่ได้ไม่ตายสักที ไม่ตายเปี้ยงเดี๋ยวช็อกเลย หมา มา ดูนะดูนะถ้าไม่ตายฉันจะกระโดดมากระโดดมากดตัวอีไม่ตายฮะ วิแต่ก็รัวอยู่นะ โอ้ ชิว แบบ อุ้ยแรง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  ฉันก็จะกระโดดเหมือนเดิมนะจะเดินไปอยู่ตรงนี้ เอา ไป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  ตายใช้ไม่ตายเลยกัน นี่ไม่ได้เรียกไม้ตายนะ นี่คือเรียกกะ เฮ้ย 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 เจอวิชา ไม่ได้เลย เสียงเพลงมันไม่มานะคะ เสียงเพลงมันไม่มา มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะมาบอกตรงเนี้ย นี่แหละที่เราเปิดคลิปกันตรงนี้ ตรงบันไดใช่ไหม เราก็เดินเข้าไป ก็ได้สูงเลย อยากได้อันไหนมากที่สุดงั้นเหรอ อยากได้ ได้ที่สุดก็คืออยากได้อันนี้อ่ะ ยังไม่เคยได้สองอันเนี้ย โห 1.00% 1.00% 0.10 ไป 0% มันจะเกินไปไหม ว้าย ว้ายทำไมได้อันนี้บ่อยจังเลยเดี๋ยวไอตัวกากๆเนี่ยได้ตลอดเลย โอ้ยนี่สเกิร์ตเราได้แล้วเวลมันเยอะแล้วเนอะ ยังเอาอีกเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวกดตัว E เลยแล้วกัน เลเวล7แต่ฉันมีแล้ว ยังจะให้เนสโกะอีกเอาตัวนี้ฉันก็ไม่เอานะ
ฟ้าลืมชื่อลืม password หมดเลยฟ้าลืมหมดเลย
ทำไงดีอะ เราก็จะกดไปเรื่อยๆจนตังค์หมดเลยฮะ จะได้ฟาร์มใหม่
แล้วมันเป็นอะไรโง่ จำไม่ได้ลืมหมดเลยลืมชื่อชื่อก็ลืม password ก็ลืม
ให้
รู้แล้วคิงคำจิก็ไม่ได้
ว้าย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจน300โอ้ยยังไม่ถึงอีก เอาเราไปเรื่อยๆ AFK เลย เฮ้ย เราก็จะคุยเป็นเพื่อน FC นะ ใครเป็น FC ฉัน คอมเมนต์ด้วยนะ <coughs> อยากกินขนมครกนี่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันตาตั้งนานแต่ขนมครกโบราณเห็น โอ้ยกลิ่นโหมตลก วันดีคืนดีอะไรจำไม่ได้ แป๊บนึงนะคะกินน้ำก่อน ตังไม่หมดหรอก กินเงินแค่1 บาทเอง โอ้ยเงินไม่หมดหรอกกินเงินแค่1 บาท1 บาท1 บาทเอง สุ่มเป็น1 วัน1 วัน300ได้เลยอ่ะ 4,000 ก็ได้อ่ะ รอนานแล้วฮะ โอ้ไปเวล10แล้ว เวล10เฮ้ยรออีกนานเลยฮะ แต่เราไม่ได้จากไปเพราะเราจะคุยเป็นเพื่อนด้วย วัวตัวใหญ่ๆใส่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น วัวตัวเป็นๆใส่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น นมปั่นแก้วใหญ่ เอาไว้อยู่ในตู้เย็นออกมาเป็น ร้านนั้นวัวล้วนๆวัวล้วนๆวัวล้วนๆแล้วจะร้องเพื่อ ไม่มีอะไรคุยไง วิเวล10แล้วน้องเนสโกเวล10แล้วเวล11ไม่มา จะ300ยังเนี่ย จะ200โอ้ยอีกอย่าง ว้ายได้อันนี้ซะด้วย เนสโกเวล10เนสโกเวล11เนสโกแฮ่ทันจิโร่เวล11แฮ่ โอ้ยมันจะเร็วเกินไปไหมหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน เรามาดูกัน โอ้โหเวล11เต็มคาราเบลเอฟเฟล ไหนลองอุ้ยเหมือนกันเลย ไหนลองซิเอาใหม่เอาใหม่ ไม่อยากได้แบบเขาบ้างอ๋อมันก็จะได้แบบนี้นี่แหละ อยากได้ชิโนบุแบบเขาว่า แต่ทำไมของเราไม่ได้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราได้อันใหม่เหรอ เอ้า แล้วทำไมมันขึ้นตกใจอ่ะ อ๋อนี้ใช่ไหมไม่ใช่ อันไหนล่ะเนี่ยมันขึ้นตกใจอ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันได้อะไร มาดูดิ เอ้าก็ได้หมดแล้วนี่ ได้หมดแล้ว ว้ายไม่ดูไอคิวของก่อน เออยังไม่เคยใช้เลย เวล1ก็นี่จำได้แล้ว มาดูเวล2เอามาดูอันอื่นบ้างที่ยังไม่ได้อันนี้ไงเวล5เรามาใช้อุ้ยได้เวล2แล้ว ว้ายตื่นเต้นมากจากดู skill 2แล้วอะ ไหนดูนะ โอ้ สวย เฮ้ยยังไม่ได้ซ่อนเลยมาดูอันนี้บ้าง อันนี้ใช้หมัดแน่เลย อันนี้ยังไม่เคยใช้อ่ะแต่ว่าเท่แต่ว่ากากมากเลยนะเนี่ย ดูแลแล้วอ่ะ ดูแล้วมันกากมาก แต่มันก็เท่อยู่แหละใช้มือแบบเนสโกะ โอ้ แต่ก็ไม่เท่เท่าเนสโกะ เพราะว่าชอบเนสโกะที่สุด โอ้อันนี้ยังไม่เคยเหมือนกัน โอ้โห แล้วตัว E นะตัว E แวบ ตัว R ตัว R โอ้ยรออีกเป็นปีเลยเนี่ย อ๋อใช้กลมเล็บ ก็คิดว่าใช้มือ เอามาดูตัวอื่นก่อน เอ้ยตัวอื่น ไหนเรามาดู อุ้ยอันนี้มันได้ครบหมดแล้ว ว้าย อันนี้ก็เหมือนแบบไอตัวนั้นแหละ อะไรนะจำไม่ได้เพราะว่าไม่เคยดู ปานวาลี ตัว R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  อ้าว ตอนนี้อะไรไม่รู้ แต่ว่าจะมาดูทุกตัวก่อนว่าทุกตัวมีปานอะไร อันนี้เคยดูแล้ว อันนี้ดูแล้วใช่ไหม ทุกคนตัวนี้ดูแล้วใช่ไหมโอเค นี่สกุไงยังไม่ได้ดู อ๋อ โอเคค่ะ นี่อ่านมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ 3 ทุ่มแล้ว งั้นบ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ